ป้ายยาจอ MSI MPG สองเจ็ดหนึ่ง QR QD-OLED X ห้าสิบ จอเกมมิ่ง ทู เค ที่จัดเต็มทั้งฟีเจอร์และคุณภาพการแสดงผลระดับท็อป ที่สำคัญคือตัวจอมี refresh rate สูงเสียดฟ้าถึง ห้าร้อย เฮิรตซ์เรียกได้ว่าลื่นไหลสมใจ และแน่นอนว่าขึ้นชื่อว่าเป็นจอ QD-OLED แล้ว ภาพที่ได้จึงออกมาสว่าง สีสด และคอนทราสต์จัดเต็ม ถือเป็นจอที่เหมาะทั้งงานเกม งานบันเทิง และงานโปรดักชัน ในส่วนของดีไซน์ก็มาในบอดี้สีดำพรีเมียม มีไฟ อาร์ จี บี หลังจอ ปรับได้ครบทั้งหันซ้ายขวาก้มเงย หมุนจอแนวตั้งก็ทำได้ เก้าสิบ องศา และปรับความสูงได้ถึง สิบเอ็ด เซนติเมตร การประกอบก็ทำได้ง่ายมาก แค่เสียบขาตั้งก็พร้อมใช้งาน ตัวจอจะมีขนาดอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า นิ้ว อัตราการตอบสนอง ศูนย์จุดศูนย์สาม millisecond รองรับ Display เอช ดี อาร์ True Black ห้าร้อย สว่างสูงสุด พัน nits Contrast หนึ่งล้านห้าแสนต่อ หนึ่ง และค่าสีระดับท็อป ดี ซี ไอ พี ทรี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เอส อาร์ จี บี หนึ่งร้อยสามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และ Adobe RGB เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ พอร์ตก็ให้มาครบทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง สอง ช่อง Display Port สองจุดหนึ่ง เอ หนึ่ง ช่อง และ ยู เอส บี-C หนึ่ง ช่อง พร้อมสายครบในกล่อง แถมยังมี Headphone Out ด้วย หากใครสนใจ ราคาเปิดตัวของจอจะอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ถ้าอยากลองก็อย่าลืมไปจัดกันเด้อ